ครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นเฉลยและทบทวนนะครับใบงาน DLTV ในชั้นป .หก นะครับเอ้ยป .สี่ นะครับ เรามาดูกันนะครับในหน่วยนี้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของ Around Me แล้วก็เรื่อง animals นะครับเราไปดูกันนะครับ นะครับเริ่มต้นด้วยนะครับ match the pictures with the sentences นะครับจับคู่นะครับประโยคกับภาพนะครับ They are large animals นะครับพวกมันเป็นสัตว์ใหญ่นะครับ อ่า D นะครับ They are reptiles นะครับพวกมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับก็เป็น B นะครับ ไปครับ They are mammal พวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ C นะครับต่อไปก็ It is a food chain นะ อ่ามันคือห่วงโซ่อาหารนะครับก็เป็น A นะครับ ต่อไปเป็นงานต่อไปนะครับก็เป็น wild animals นะครับสัตว์ป่านะครับ What do tigers eat นะครับ tiger นะครับเสือกินอะไรนะครับ จากตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ eat large mammals นะครับหรือว่าจะต่อไปด้วยของ such as นะครับ pig deer and buffalo นี่ก็ได้นะครับอ่าเขาก็ได้ fish birds นะครับ they eat large mammals นะครับ ข้อสองนะครับ how much meat can a tiger eat at one time นะครับ เสือสามารถกินเนื้อได้ครั้งละเท่าไหร่นะครับเยอะไหมนะครับ A tiger can eat forty kilograms of meat นะครับ เนื้อสี่สิบกิโลนะครับกิโลกรัมนะครับ What does the word mammal mean in Thai นะครับ mammal คือสัตว์เลี้ยงดูด้วยน้ำนมนะครับด้วยนม At the zoo a tiger eats five to six kilos of meat นะครับ ที่สวนสัตว์นี้เสือสามารถกินเนื้อได้ ห้าถึงหก กิโลนะครับทุกทุกวันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นใบงาน เรื่องย่อยที่สี่นะครับ Save Animals นะครับ Where is my ครับ จับคู่นะครับอาหารกับสัตว์นะครับ Bear ก็จะเป็น honey นะครับ Elephant จะเป็น sugar cane นะครับอ้อยนะครับ Panda จะเป็น bamboo นะครับ ไผ่นะครับ Giraffe จะเป็น plants นะครับ พืชนะครับ leaves นะครับใบไม้นะครับ Dolphin จะเป็น fish นะครับ Tiger จะเป็น meat นะครับ แล้วก็มาเขียนเป็นประโยคนะครับ เขาจะมีประโยคที่เป็นประโยค ว่าสัตว์ต่างๆนี่ชอบอะไรชอบกินอะไรนะครับให้เราเขียนว่าชอบไม่ชอบกินอะไรนะครับตัวอย่างคือ A bear likes to eat honey นะครับ หมีชอบกินน้ำผึ้งนะครับ It doesn't eat meat มันไม่กินเนื้อนะครับอ่ะต่อไปข้อสองก็ An elephant likes to eat sugar cane นะครับ It doesn't eat meat นะครับ ช้างชอบกินอ้อยนะครับมันไม่ชอบกินเนื้อนะครับต่อไป A panda likes อาจจะเป็นประโยคอื่นด้วยก็ได้นะครับ A panda likes to eat bamboo นะครับ It doesn't eat fish นะครับ A giraffe likes to eat leaf นะครับ ยีราฟชอบกินใบไม้นะครับ It doesn't eat fish มันไม่กินปลานะครับ A dolphin likes to eat fish. It doesn't eat honey นะครับ มันไม่กินน้ำผึ้งนะครับ A tiger likes to eat meat. It doesn't eat bamboo นะครับ เสือชอบกินเนื้อ แต่มันไม่ชอบกินไผ่นะครับ แต่มันไม่ มันไม่กินไผ่นะครับอ่าทุกทีไม่ใช่ไม่ไม่ชอบกินนะครับ คือไม่คือไม่กินนะครับ ประโยคต้องการบอกว่าไม่กินนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สั้นๆนะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ See you later.